ก็จริงๆร้านทำเล็บร้านเนี้ยนะคะเป็นของพี่เขาอะค่ะส่วนส้มก็มาช่วยในส่วนของดูแลด้าน พี อาร์ อะไรเงี้ยค่ะงานที่เราถนัดเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองทำอสังหาก็ด้านนี้ก็ไม่ค่อยที่จะแบบรู้เรื่องอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจแบบมาเปิดร้านทำเล็บอะไรประมาณนี้ครับ
ถามเขาไหมคะ
ก็ส้มชอบอะครับก็เลยเปิดเลย
ค่ะ
เพราะปกติสนใจเรื่องพวกเล็บหรือว่าดูไลฟ์สไตล์ของผู้หญิงว่าเขาชอบอะไรแบบนี้ครับพี่
จริงๆก็มันเป็นธุรกิจที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งอะครับก็เลยก็เลยก็เลย take มาเลยอะครับ
ใช่คือเขาอะแบบรู้สึกว่ามันน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าเออลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอมาทำจริงแล้วเหมือนว่าก็มันก็แปลกดีมีผู้ชายด้วยที่สนใจนอกจากผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลุ่มลูกของลูกค้าที่จะเข้ามาเป็นเป็นประมาณไหนครับ
กลุ่มลูกค้าเหรอคะมีทุกทุกวัยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างร้านเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกอะค่ะคนท้องและเด็กก็เข้ามาได้บางทีคุณแม่มาเป็นครอบครัวก็มีอย่างเงี้ยค่ะบางทีแบบพ่อแม่เสาร์อาทิตย์ก็มาด้วยกันรวมถึงวัยรุ่นแล้วก็อ่าหรือแม้กระทั่งแบบผู้ใหญ่เลยก็มีอะค่ะ
วัย เออนอกจากสาขานี้จะมีแบบเปิดสาขาอื่นอีกไหมครับ
มีที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอีกหนึ่งสาขาค่ะชื่อเดียวกันเลย Nails Boutique ค่ะ
แล้วแผนขยายต่อธุรกิจนี้มีอีกไหมครับ
จริงๆก็ plan ไว้ว่าถ้าเกิดมีโอกาสจะเปิดประมาณปีละสองสาขาครับผมจากจากอาชีพหลักอีกทีก็คืออสังหาครับผมถ้ามีทำเลดีๆก็จะลงครับ
เออมีดูดูไว้บ้างหรือยังว่าจะไปแถวไหนอะไรยังไงครับ
ก็ถ้าเกิดมีซื้อเอ้ยมีมีคนมาให้พื้นที่ก็เอาอะ
<chuckles> ค่ะถามส้มถามส้มเขาพูดไม่เก่งถามส้ม
เอออันนี้พี่ส้มพี่ส้มมาช่วยในเรื่องของพวกการตลาดอะไรอย่างนี้
จริงๆส้มก็เหมือนดูในส่วนของเรื่องของสินค้าราคาอะไรเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าส้มจะเป็นคนที่ค่อนข้างเช็คเช็ครายละเอียดด้านราคาได้ได้เยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของ พี อาร์ ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรายังมีแบบน้องๆแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนที่เราสามารถที่จะแบบเออรู้จักอะไรเงี้ยค่ะช่วยช่วย พี อาร์ ร้านออกไปได้เพราะว่าจริงๆเขาเขาไม่ค่อยมีความรู้ตรงนี้เลยด้วยซ้ำ
เดี๋ยวนี้ราคาราคาโอเคเข้าถึงได้สัมผัสได้เลย
โอ๊ยราคาโอเคค่ะราคาปกติค่ะถึงแม้ร้านใหญ่แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่ามีมีครบเลยอืมค่ะ
โอเคให้ฝากร้านเนาะฝากร้านครับ
ค่ะก็ฝากร้าน Snails Boutique ด้วยนะคะสำหรับคนที่รักการทำเล็บนะคะมีทุกอย่างไม่ว่าจะ paint ต่อหรืออะไรก็แล้วแต่รวมถึงแว็กด้วยนะคะแน่อ่ามั่นใจได้ค่ะว่าราคาไม่สูงนะคะรวมถึงว่าคุณภาพบริการพนักงานเราได้รับการฝึกอบรมอย่างดีค่ะ
โอเค เข้าเรื่องความรักเลยดีกว่าค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ความรักนิดนึง
เป็นไงคะตอนนี้
ความรักก็ดีค่ะก็ไปเป็นไปด้วยดีค่ะ
เป็นไงบ้างทั้งสอง
คะ
ทั้งคู่เป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคนะคะก็ตั้งแต่รู้จัก
คบกันมานานยัง
อืมจริงๆแล้วเหมือนว่าเราอะรู้จักกันมาตั้งแต่เริ่มพูดคุยรู้จักกันเนี่ยก็คือสิบเดือนแต่ว่าเพิ่งตกลงแบบคบคบกันอะไรเงี้ยก็ประมาณห้าหกเดือน
เออ
เพราะอะไรถึงถูกใจในตัวเขา
เออคลิกกันอะไรตรงไหนพี่ส้ม
คือเหมือนรู้จักกันมาแล้วเหมือนเขาเขาเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่เราแบบรู้จักกันน่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นไงก็เป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามทำให้พ่อแม่เราแบบ happy ทุกอย่างคุณพ่อชอบอะไรแม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณพ่อค่อนข้างหวงอะไรเงี้ยเขาก็พยายามที่จะแบบเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับส่วนตัวเราถูกใจอะไรในตัวเขาไหม
ถูกใจอะไรพี่ส้มครับ
ก็ก็ก็เขาเป็นคนน่ารักครับนิสัยดี สม่ำเสมอแล้วก็ คือไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นนะครับ เรื่องนิสัยอะครับ
แล้วเราออกปากยังไงครับผม ขอเป็นแฟน
แขนเป็นฟอร์ครับ
เออ อันนี้เรื่องจริง
อา
ก็ผมก็แขนเป็นฟอร์ขอเป็นแฟน
เออ
อา
นะครับ เออ
ค่ะ
ครับผม
มี plan อะไรแต่งงานอะไรอย่างงี้ไหม
มี แพลนอะไรบ้างยังครับ
หือ
ข่าวดีแจ้งอะไรไหมครับ
เพราะเห็นทำธุรกิจร่วมกันด้วย
เออ
ก็คงสักพักมั้งครับแต่จริงๆก็ก็มีคิดไว้ครับ
เคยคุย ๆ กันบ้างหรือยังคะ?
คุยคุยกัน
คือเดี๋ยวก่อน <chuckles> คือจริงๆอะค่ะมันก็เหมือนแบบคนคนคบกันก็มีคุยๆแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนเวลามันก็ยังไม่ปีเลยอะค่ะก็ค่อยๆดูค่อยๆศึกษากันไปดีกว่าแล้วแล้วยังไงก็ค่อยมาว่ากันให้อนาคตเป็นตัวตัดสินดีกว่า
เออพี่ส้มหลายคนกลัวว่าทำธุรกิจร่วมกันแล้วเออมันความรักมันจะแบบบางทีก็แบบทะเลาะจนทำให้เลิกกันเรากลัวไหมครับ
คือจริงๆ ส้มอะไม่ได้เข้ามาในส่วนของการบริหารใดๆคือเป็นอำนาจของพี่เขาอยู่แล้วอะค่ะส้มดูในส่วนที่ส้มถนัดแล้วก็ปรึกษาได้เท่านั้นเองแบบว่าเออสีทาเล็บเป็นยังไงลูกค้าผู้หญิงจะชอบอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนตัวเองพอมาทำก็คุยกับน้องพนักงานได้อะไรเงี้ยเหมือนตัวเองเป็นเป็นตัวลูกค้าแทนเพราะฉะนั้นในส่วนบริหารส้มไม่ได้ยุ่งเกี่ยว
มีแบบความเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างนี้กันบ้างไหมครับ
ส่วนความ
ไม่มีนะครับผมผม
ไม่มีนะคะ
follow เขาหมดอะครับ
ว้าย
มีอะไรต้องปรับตัวเข้าหากันอีกบ้างไหมคะ?
ปรับตัวเข้า
ก็ไม่มีนะครับน้องเขาก็
มีทะเลาะอะไรกันบ้างหรือเปล่า?
มันก็มีเถียงกันบ้างจุกจิกอะค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะคือต้องบอกว่าพี่เขาเป็นคนที่พยายามจะปรับตัวเข้าเข้าทุกๆอย่างพยายามเข้าใจแม้กระทั่งเรื่องงานของเราเองก็ตามที่แบบมันไม่มีเวลาใดๆก็ตามอะค่ะเจอกันอาทิตย์ละครั้งก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยตัดปัญหาได้